สวัสดีครับ Tiger Mop ครับเช้านี้ก็มากันอีกแล้วนะครับผม มาที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ มาจัดส่งของให้ลูกค้าปกติเราก็มาที่นี่กันประจำนะครับ ไงก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ที่ติดตามในเพจแล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้เรามาจัดส่งของไปที่อำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้ก็ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นนะครับผมก็ สั่ง Tiger Mop 16 นิ้วนะครับ เซ็ต1,290 ค่าจัดส่งอีก 200 ก็เป็น 1,490 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องฝุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านอยู่ติดถนน พื้นที่มากฝุ่นเยอะเป็นร้านค้านะครับ เป็นโรงเรียนเป็นวัดนะครับ เป็นสำนักงานเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ลองทักมาสอบถามกันนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์เราเป็นแบบไหนยังไงนะครับ Tiger Mop ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นม็อบแบบชนิดถูแห้งนะครับ เป็นชนิดถูแห้งเพราะว่า ปกติเนี่ยเวลาเราทำความสะอาดบ้านเนี่ยเราก็จะกวาดพื้นก่อนแล้วก็ใช้น้ำถู ปัญหาอย่างหนึ่งของลูกค้าโดยส่วนมากก็เกี่ยวกับฝุ่นก็คือว่าถ้ากวาดไม่สะอาดแล้วใช้น้ำถูนะครับน้ำกับฝุ่นผสมกันกลายเป็นโคลนนะครับเวลาแดดส่องมาน้ำระเหย แต่ว่าฝุ่นมันไม่ระเหยขึ้น มันก็จะกลายเป็นคราบสีขาวอยู่บนพื้นครับ Tiger Mop แก้ปัญหาตัวนี้นะครับแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ